คุณเจ้าคุณพระราชวชิรญาณเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เลขานุการ นะครับเจ้าคณะภาค10ฝ่ายธรรมยุทธ์จะได้มีเมตตากล่าวสัมมุนียกถาเป็นลำดับต่อไปขอน้อมนำที่ความเคารพอย่างสูงครับ
ขอโอกาส พระเดชพระคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าวาดวัดป่าประดู่ ที่เคารพอย่างยิ่งพระเถรานุเถระ ก็ขออำนวยพรท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่ได้มาร่วม ในงาน วันกตัญญูนุสรณ์ ทำบุญครบรอบ3 ปี คล้ายวันสิ้นของคุณแม่พเนาว์รอดคง ซึ่งเป็นโยมเป็นมารดาของท่านดร.แดนปรีชา ซึ่งก็ถือว่า ท่านดร.แดนมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นอภิชาตบุตรที่ปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่ดูแล คุณแม่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึง แม้นท่านจะล่วงลับไปแล้ว ก็ไม่ได้ลืมในบุญคุณที่ท่านมีให้ ก็ยังบำเพ็ญกุศลต่อเนื่องมาตามลำดับ ปีนี้นับได้เป็นปีที่3แล้วก็จะบำเพ็ญต่อเนื่องไปเรื่อยๆสิ่งนี้ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า ความกตัญญูกตเวที เนื้อหาสาระก็ดังบทประพันธ์ที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกัน ขับกล่อมนะเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีในทางพระพุทธศาสนา ท่านยกว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี คนเราจะเป็นคนดีได้ สิ่งที่จะมอง เห็นจากลักษณะภายนอกก็คือคนคนนั้นต้องมีความกตัญญู คนที่มีความกตัญญู ก็จะเป็นคำที่ต่อเนื่องมาจากคำว่าบุพการี บุพการีหนึ่งกตัญญูกตเวทีหนึ่ง เป็นบุคคลที่หาได้ยาก เหตุผลที่บอกว่าหาได้ยากก็คือ คนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ เป็นผู้ที่ทรงคุณค่าเป็นที่เคารพบูชานับถือยกย่องเชิดชู ใครที่ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ก็ย่อมได้รับเกียรติ ได้รับการยกย่องเชิดชู และคนที่ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ เป็นคนที่ เรียกว่าคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมก็จะประสบความสำเร็จ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สำนวนไทยท่านบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะเรียกว่าถึงคราวจะได้รับความยากลำบาก ถึงคราวปกติที่เราเป็นอยู่ชีวิตก็จะได้รับการอุปถัมภ์ดูแล ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ชีวิตของท่านดร.แดนที่เป็นบุตรชาย ท่านปฏิบัติหน้าที่ตามคติในทางพุทธศาสนานี้ทุกประการ ชีวิตจึงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีแต่จะ เจริญไปข้างหน้านะเพราะสิ่งที่ทำอยู่นี้คือทำความดี ในทางพุทธศาสนาท่านก็เลยสอนให้เราทุกคนทำความดี เพราะความดีมันจะเป็นเครื่อง เชิดชูส่งเสริมให้เราดีไปด้วย ธรรมจารีสุขขังเสติ เมื่อประพฤติธรรมหรือประพฤติความดีก็ จะได้รับความดีก็คือมีความสุข ไปไหนก็ไม่อายใครนะเขาเรียกว่า เดินเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินมีความสง่ามีความองอาจสง่าผ่าเผย เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของเราทุกคน ทำหน้าที่ของตนเองให้เป็นสุจริตนะธัมมังจเรสุจริตังนะตังนุจริตังจเร ทำสิ่งที่ตนเองทำให้เป็นสุจริต ไม่ทำให้เป็นทุจริตเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็จะประสบความสำเร็จทุกประการ อันนี้เป็นคติในทางพระพุทธศาสนา ที่สอนให้เราทุกคนนั้นหมั่นกระทำความดี ความดีที่เราทำนั่นแหละ จะรักษาเราเอง เราไม่ต้องให้ใครมาเป็นทนายความมาเป็นบอดี้การ์ดปกป้องคุ้มครองหรอก ความดีที่ทำนั่นแหละจะรักษาเราไม่ให้ตกไปในที่ที่มันไม่ดี และที่สำคัญ วันนี้ท่านดร.แดนปรีชาท่านมีกัลยาณมิตรมาจากทุกที่มาจากทุกทิศทุกทาง เพราะคนดี ก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีคนดีเข้าหา นะมีคนดีเป็นมิตร เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนดีนะเข้าหามีคนดีเป็นมิตรชีวิตท่านจึงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในวันนี้ก็ขออำนวยอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชน นะได้อุปถัมภ์บำรุงดูแลพระพุทธศาสนา ตามคตินิยม ความเชื่อที่บุพการีท่านเป็นผู้พานำคุณแม่พเนาว์รอดคงก็ทำอย่างนี้ นะ ทำบุญอย่างนี้มาโดยตลอดท่านดร.แดนก็ทำตามที่บุพการีท่านพาทำ บำรุงวัดวาอารามพระศาสนา อย่างถึงที่สุด ถวายกฐินถวายผ้าป่าอย่างถึงที่สุดบำรุงวัดอย่างถึงที่สุด เพราะสิ่งนั้นท่านเชื่อว่าความดีคนดีทำง่าย แต่ความดีนั้นคนชั่วทำยากนะ ความชั่วเหมือนกันตรงกันข้ามคนดีทำยาก แต่คนชั่วทำง่าย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นความดีคนดีเขาจึงพากันทำและความดีนั้นก็จะรักษาคนดีนั่นแหละไม่ให้ตกไปสู่ที่ต่ำนะไม่ให้ตกไปสู่อบายไม่ให้ตกไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีแล้ว ความดีนั่นแหละจะดึงคนดีเข้าหาอย่างเช่นวันนี้กัลยาณมิตรของท่านแต่ละท่านมาจากทุกทิศทุกทางมาจากต่างจังหวัดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอดีตผู้ว่าเป็นอดีตสว นะ ท่านหม่อมหลวงก็อดีตสวนะท่านผู้ว่าท่านก็เป็น คุ้นเคยกันมานานเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกันมานาน เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรก็จะชักนำชักจูงไปในทางที่ดี ในทางพุทธศาสนากัลยาณมิตรนั้นมีหน้าที่อยู่6ประการ ประการที่1คือปิโย เป็นที่รักใคร่พึงพอใจ ทำให้เกิดความรักสนับสนุนส่งเสริมให้มีความรักใคร่ชิดเชื้อเสน่หา ความรักใคร่ชิดเชื้อเสน่หาในทางพุทธศาสนาเรียกว่าวิสาสปรมายาตีเป็นยิ่งกว่าญาติความคุ้นเคยนั้นเป็นญาติอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงแม้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อแต่ก็เหมือนกับเลือดเนื้อเชื้อไข จึงถือว่าเป็นญาติอย่างยิ่ง ประการที่สองครุทุกคนก็มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่น่าเคารพยกย่องทั้งสิ้นเลย นะและก็ทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพยกย่อง ท่านดร.แดนก็มีกัลยาณมิตรที่เป็นที่น่าเคารพยกย่องอยู่ใกล้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็รอฟังข่าวดีท่านเหมือนกันว่าท่านก็อาจจะได้ใกล้จะได้เป็นสวแล้วนะก็รอฟังท่านอยู่นะแต่คิดว่าคนดีนะสิ่งดีๆก็จะเข้าหาท่านอย่างแน่นอน และที่สำคัญภาวนีโยท่านก็พัฒนาตนเองทำความดีส่งเสริมให้ตนเองเป็นที่น่าเคารพยกย่องอยู่ตลอดเวลา นะ และที่สำคัญใส่ใจต่อสิ่งที่เป็นความดีนะวัตตาจะวจนะขโมเนี่ยใส่ใจต่อสิ่งที่เป็นความดีงามหมั่นบำเพ็ญเพียรในสิ่งที่ดี อะไรที่ดีท่านก็พาทำอะไรที่ดีที่เป็นประโยชน์ท่านก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเสมอ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นเรื่องยากก็ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย อะไรที่มันเป็น จะเป็นประโยชน์นะถึงแม้ว่ามันจะมีความยากลำบากเพียงใดท่านก็ สรรหาที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์นะ และอีกประการสุดท้ายเนี่ยความเป็นกัลยาณมิตรสำคัญที่สุดอยู่ข้อสุดท้ายก็คือ ไม่ชักนำ มิตรในทางที่เสียหาย เห็นเลยว่า นอกจากท่านจะมีกัลยาณมิตรที่ดีท่านคบหากัลยาณมิตรที่ดีแล้ว ท่านก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของทุกคนด้วย อยู่ใกล้ก็เย็นไปกับท่านด้วย ตัวท่านเองอัธยาศัยดี นะเป็นที่น่าคบหาและก็น่ารักเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเข้า ครบถ้วนของความเป็นกัลยาณมิตรทุกประการ วันนี้ทุกคนมาพร้อมกันอยู่ที่ตรงนี้แล้ว ได้มาร่วมอนุโมทนา ในกุศลเจตนา ที่ได้บำเพ็ญกุศลให้กับคุณแม่พเนาว์รอดคงเป็นปีที่3ต่อเนื่องมาตามลำดับ ท่านทำทั้งที่วัดแห่งนี้ท่านทำทั้งที่วัดบ้านเกิดหรือแม้แต่บ้านเกิดของท่านที่จังหวัดชลบุรี ก็ทำมาโดยตลอด ก็ถือว่าเป็นผู้ที่กระทำความดีอย่างต่อเนื่อง นะในทางพุทธศาสนาบอกว่าเวลาทำบุญนั้นต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่าทำหยุดหยุดเหมือนกิ้งก่าวิ่ง แต่ว่าให้ทำต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำความดีต่อเนื่องความชั่วก็จะไม่มีโอกาสแทรกเข้ามาไง เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำความดีต่อเนื่องก็ได้ทำความดีต่อเนื่องความดีก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นที่ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านดร.แดนปรีชาและก็ ในครอบครัวของท่าน นะตลอดจนถึงญาติมิตรกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดจากอุปัทวันตรายใดๆทั้งสิ้น คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาจงทุกประการ และก็ขอให้ทุกท่านเจริญไปด้วยจตุรพิธพร อันประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ อันยิ่งด้วยปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัติท่วนทั่วทุกท่าน ทุกคนโดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุ